ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องลงทุนครับเพื่อนๆ ของที่เราทำไม่ได้เราก็ต้องซื้อนะครับ <laughs> จำเป็นต้องซื้อท่อมาใหม่นะครับเพื่อนๆ พ่อเลี้ยงก็เอาท่อนะครับมาที่ด้านบนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะตั้งตำแหน่งใหม่ บ่อน้ำก็ยังไม่เสร็จเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแมคโครช่วยเสริม ต้องว่าเรียกว่าเขี่ยเนาะ เสริมขอบฝั่งนู้นมันสไลด์นะครับ <laughs> งานช้าง ก็ไม่เชิงช้างนะ ช้างน้อยๆ <laughs> ที่จะเอาดูดน้ำสายเส้นนี้นะครับ อุ๊ยอุ๊ย จะไปดูดน้ำจากตรงนู้น ตรงนู้นขึ้นมา แล้วมาใส่ท่อนี้ บอกเอามาใส่ตัวถังน้ำตรงนี้เพื่อที่จะปล่อยลงไปใช้บริเวณข้างล่าง จริงๆอ่ะผมจะทำตรงนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไมโครมาทำพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ในบริเวณเนี้ย คือตอนที่ฝนตกมันพาดินสไลด์ลงไปเนาะ แมคโครไม่ได้ย่ำตรงนี้นะครับ แล้วก็มาทำทางขึ้นตรงนี้ โอ้ จะเอายังไงก็ยังไม่รู้เลยครับเนี่ย มันเป็นโจทย์หินยากมากเลย ผมว่าตรงนี้น่าจะไม่ work เท่าไหร่อ่ะ น่าจะไปขยับไปตรงนู้นหรือเปล่านะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมไปช่วยคนงานเอานี้ลงก่อน กำลังคุยคนงานนะครับ ว่าแทงน้ำเนี่ยมันจะวางตรงนี้ดี คนงานบอกว่าตรงนี้ดีกว่าพ่อเลี้ยง ตรงนี้มันไปนู้นไปทางไร่สวนนู้นได้อีก ก็ลงไปที่บ่อน้ำได้อีก แต่เรายังไม่ทราบนะครับว่า เราจะสามารถน้ำนะไม่ใช่สามารถน้ำจะขึ้นมาถึงตรงนี้ไหม ไอ้ตรงด้านล่างมันขึ้นมาแล้วเนาะแต่ตรงนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ ตรงโอ้โหเป็น100 เมตรอะความลึกอะตรงนู้นนะ เดี๋ยวคอยดูสักครู่นะ จะมาไม่มายังไงนะครับ ตอนนี้กำลังให้คนงานเปิดแล้วครับ ปกติตั้งอยู่ตรงบริเวณนู้นนะฮะต้นยางต้นนู้นนะ มันจะขึ้นมาด้านบนนี้ได้ไหมนะครับ เพื่อนเดี๋ยวคอยดูนะ ผมจะเอาไปถึงนู่นเลยนะครับ จริงๆคือจะใส่แค่บ่อลูกนี้เนี่ย มอเตอร์ตัวนี้มันเป็นมอเตอร์ที่ เรียกว่า2แรงเท่านั้นเองนะก็8แผงนะครับเป็นตัวเก่านะ ผมซื้อรุ่นแรกๆเลยนะประมาณ 2-3 ปี 3 ปีแล้วนะครับ ผมก็จะมาดูดลงที่บ่อนี้นี่นะครับบ่อนี้ก็เป็นบ่อซึ่ง <laughs> ขนาดใหญ่นะครับ <laughs> มอเตอร์กับเล็กอีกมันไม่สมดุลกันเท่าไหร่ แต่คิดว่าถ้ามีงบประมาณก็จะซื้อตัวอีกตัวหนึ่งที่เฮดสูงๆสัก2นิ้วอีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ เดี๋ยวคอยดูนะว่าเราจะดูตรงมาตรงนี้ยังไงนะครับ น้ำจะขึ้นไหม เดี๋ยวมาปั้มสู้กันน่าดูเหมือนกันครับระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะ เพื่อนมาแล้วครับ ขึ้นไหวไหมขึ้นไหวไหม มาละมาละน้ำหนักมาละ เดี๋ยวไปดูด้านบนนะมันจะขึ้นไหวไหมเนี่ย เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว เห็นไหม เสียงน้ำมาแล้วครับ เสียงน้ำมาแล้วครับ เห็นไหมมันเริ่มยุบละ ถ้าขึ้นถึงด้านบนนี้ได้ก็ผ่านละก้า ดูครับ เดี๋ยวดูปริมาณน้ำนะจะขนาดไหน ไหวไหมไหวไหม ดูจากเสียงน้ำก็น่าจะไหวอยู่นะครับ โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เห็นไหมครับ เฮ้ย โอเค ผ่านผ่าน เหลือเฟือเหลือเฟือ นี่ อันนี้สองแรงแล้วเนี่ย ผ่านผ่านผ่าน ผมคิดว่ามันมาไม่ถึงซะแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ตรงบ่อนู้นเท่านั้นเองครับเนี่ย แต่ว่าแค่นี้มันน้อยไปอ่ะ ประมาณ10 วัน 10 วันเดือนนึงก็ได้เยอะอยู่นะ โอเค ถือว่าผ่านโอเคครับโซลาร์เซลล์นู่นข้างล่างนู่นเป็น100 เมตรครับเพื่อนๆ เอาเจอกันในคลิปหน้านะครับ ผมจะต่อไปรด สวนหมากอยู่ด้านล่างนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้สปริงเกอร์แบบหัวปืนเลย ขี้ค้าน <laughs> ใช้ระบบน้ำหยดแล้วครับ เดินไม่ทันละ สวัสดีครับ